หน้าสดมาก
อยู่ไหนครับเนี่ย
ค่ะ ได้ปะไม่ได้
อยู่บ้านคนเดียวเหรอ
อยู่คอนโดอยู่คอนโดพูดผิด
แล้วใส่หน้ากากทำไมอ่ะ
หนูไม่ได้แต่งหน้า
โอ้ยไม่แต่งก็สวย
สวัสดีค่ะทุกคน
อ่ะเป็นไงครับสมใจแล้วนะได้ วันนี้สมใจผมแล้วผมได้ไลฟ์กับเปรี้ยวทัศนียาเฮ้
ทำไมพี่หน้าขาวจังอะ
มันแสงไอ้นี่ด้วยเดี๋ยว ใช้อันอื่นกัน อันนี้ดีกว่า
หนูจะบอกว่าหนูเปลี่ยนสีรองพื้นแล้วอะ เพราะตัวซีดมากตอนเนี้ย
ไปฉีดวัคซีนหรือยังครับ
ยังค่ะเพราะว่าหนูอะเป็นแล้วใช่ไหมแล้วหนูก็เลยต้อง รอ3 เดือน จากที่ถามคุณหมอนะ
อ๋อคือคนที่เป็นแล้วคือไม่ต้องฉีดก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม คือเหมือนเรามีภูมิคุ้มกันอย่างนี้เหรอ
หนูไม่ค่อยแน่ใจอ่ะน่าจะมีในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็เลยให้รอก่อน
แล้วเป็นยังไงถ่ายละครกับพี่หนิงสนุกป่ะเรื่องนั้น
สนุกแต่เนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายเลยอะอยากถ่ายละครมาก คิดถึงกองเหงามาก
แล้วถ้าได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกเล่นป่ะ
เล่นดีละแหละ
เนี่ย
<laughs>
รอรอนะครับทุกคนนะฮะ โอ้แม็กกี้อยู่ในทีวีตอนนี้
แม็กกี้ทำอะไรเหรอละครเหรอ
ตุ๊กตาไง
อ๋อ
ดูตอนจบวันนี้ตอนจบ
ตลกอะฟิลเตอร์มีปากอยู่ข้างนอกแมสเห็นปะ
เห็น
พี่หนิงไปไหนอะ
เออเอาพี่หนิงเนี่ยคอมเมนต์อยู่
แม่ไปไหนอะ แม่ไปไหนอะแม่อะ
รับเซ่ กดตรงไหนครับ
ออกไปเติมเต็มความหมาย
คือพอเจอหน้าเปรี้ยวแล้วแบบ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะเอาจริงๆ
S30 หนึ่งใน S
<laughs> อย่ามา
CSC
เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานมาก ใช่ป่ะตั้งแต่ปิดกล้องเลยมั้ง
พร้อมสู้โควิดไปกับ
ใช่ไม่เจอ
งานช่องก็ไม่เจออะถ่ายปฏิทินก็ไม่เจอ
เรื่องหนึ่ง
อืม
ใครที่ชอบละครแนวสืบสวน
เนี่ยเพิ่งได้เจอเนี่ย
อุ้ยน้อง น้องน้องแพรวอ่ะ น้องแพรวมาอยู่ในไลฟ์นี้เหรอ
เรื่องนี้ได้คู่พระนาง
คือจะบอกว่า <laughs> ตลกมากเลยอ่ะคือหนูอะไม่รู้เลยใช่ป่ะว่าน้องแพรวอะไลฟ์กับแบบพี่บอยทุกวันอะไรเงี้ย แล้วก็มีรุ่นน้องหนูอะที่โรงเรียนอะที่อยู่สตรีนนท์ด้วยกันอะเขาก็ทักมาบอกว่าพี่เปรี้ยวมีคนพูดถึงพี่เปรี้ยวในไลฟ์พี่บอยด้วย <laughs> หนูก็แบบล้อก็เลยแบบเออเข้าไปดูใช่ป่ะ หนูได้ยินน้องน้องพูดถึงหนูประมาณ3-4 รอบอะ หนูรู้สึกแบบดีใจมากเขาต้องแบบเป็นแฟนคลับเราแน่ๆเลย
อืม แล้วยังไงทีนี้
แล้วน้องคนเนี้ยเขาดังมากนะตอนเนี้ย เพราะว่าเขาได้อยู่ในไลฟ์พี่บอยแทบทุกวันที่พี่บอยไลฟ์อะ
ติดตามคดีและเบรกความเครียดของเรื่อง
อ๋อ
น้ำเสียงมากเลยน้ำเสียงก็ดูแบบสารวัตรมากเลยอะ
ตลกฟิลเตอร์มาก
คำว่าพี่ทับทิมอะประมาณแค่
เพราะว่าเวลาพูดอ่ะปากมันย้ายไปอยู่ข้างๆไง
บทบาท
หรืออันนี้ดี
โหมดเรื่องนี้ชอบมากเลยนะ
เออ
หน่อยด้วยแล้วก็เป็นแบบใส่
นะคะอันที่สวยๆแล้วนะ
ดีนะแบบได้แปลกตาดีมาเป็น
เออดูดิมีกะอยู่ข้างนอกแมส
ดอนหินกะของเรานะครับว่าจะชนะผู้ร้ายได้หรือเปล่านะครับ
หลงกลิ่นจันทร์เริ่มตอน
พี่บิ๊กเอ็มเอาพี่หนิงเข้ามาดิ
HD ค่ะ
ทำยังไงอ่ะ
จากการฝากไว้